สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Single Mom Variety Podcast ในคลิปนี้นะคะ จะเป็น podcast ที่แอนสร้างขึ้นมาเพื่อคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวโดยเฉพาะเลยนะคะ โดยแอนจะนำเรื่องราวของคุณแม่เลี้ยงเดี่ยว มาเล่าเพื่อสร้างกำลังใจดีๆให้กับคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวอย่างเราโดยเฉพาะเลยค่ะ เรื่องราวในวันนี้นะคะ เป็นเรื่องราวของคุณแม่เลี้ยงเดี่ยว เอ๊ะ ไม่ใช่สิ อดีตคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวที่ตอนนี้มีชีวิตครอบครัวที่แฮปปี้และสมบูรณ์พร้อมแล้ว นั่นก็คือเจียจิ้งเหวินนั่นเองค่ะ เจียจิ้งเหวินเป็นนักแสดงสาวชาวไต้หวัน ซึ่งแอนเชื่อว่าถ้าใครได้ดูหนังจีนก็น่าจะคุ้นตากันอยู่บ้างนะคะ เจียจิ้งเหวินเนี่ยเคยผ่านชีวิตการแต่งงานที่ล้มเหลว เมื่อเธอได้แต่งงานกับนักธุรกิจที่ชื่อว่าซุนจือห้าวในปี 2005 นะคะ โดยทั้งคู่เนี่ยมีลูกสาวด้วยกัน1คน แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยชีวิตแต่งงานเนี่ยก็จบลงในปี 2010 นะคะ ทั้งหมดนะคะคือรวม 5 ปีค่ะที่ใช้ชีวิตแต่งงานร่วมกันนะคะ จึงแยกทางกันค่ะ แต่การแยกทางเนี่ยก็ไม่ใช่การแยกทางที่ราบเรียบนะคะ เป็นการแยกทางที่ต้องไปต่อสู้เพื่อแย่งสิทธิ์การเลี้ยงลูกในชั้นศาลด้วยค่ะ ตอนนั้นเจียจิ้งเหวินเนี่ยถึงกับต้องจัดงานแถลงข่าวด้วยน้ำตาเลยนะคะ บอกว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยเป็นเหมือนฝันร้ายค่ะ เมื่อฝ่ายอดีตสามีเนี่ยพรากลูกสาวไปจากเธอค่ะ แต่อย่างน้อยสุดท้ายเพื่อเห็นแก่ลูกเนี่ยทั้งคู่จึงตัดสินใจช่วยกันเลี้ยงดูลูกสาวด้วยกันนะคะ ถึงแม้จะแยกทางกันไปแล้วก็ตาม แต่ว่าทั้งสองฝ่ายเนี่ยก็คือแบ่งหน้าที่การรับผิดชอบนะคะ เป็นอย่างดีค่ะ ซึ่งเจียจิ้งเหวินเนี่ยก็ได้เลี้ยงลูกสาว แล้วก็อาศัยอยู่กับคุณแม่นะคะ ที่คอยเป็นกำลังใจให้กับเจียจิ้งเหวินตลอดมาค่ะ หลังผ่านชีวิตการแต่งงานที่ล้มเหลวเนี่ยอีก 4 ปีต่อมา เจียจิ้งเหวินได้พบรักครั้งใหม่กับดาราหนุ่มรุ่นน้องนะคะ ชื่อซิวเจียข่าย ที่อายุน้อยนะคะกว่าเธอถึง 9 ปีนะคะ คบกันได้ 1 ปีเนี่ยก็ได้จดทะเบียนสมรสกันค่ะ หลังจากที่ทั้งคู่เนี่ยมีลูกสาวคนแรกด้วยกันก่อนหน้าที่จะจดทะเบียนสมรสเพียงนิดเดียวนะคะ แล้วก็หลังจากนั้นก็มีลูกสาวคนที่2ด้วยกันค่ะ เรียกได้ว่าเป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวคนหนึ่งนะคะ ที่แม้จะเจอการแต่งงานที่ล้มเหลวมาก่อนแต่สุดท้ายนะคะ ก็ได้เจอกับคนที่ใช่ค่ะ และที่สำคัญนะคะ เธอดูแลตัวเองได้ดีมาก เพราะว่าเจียจิ้งเหวินเนี่ยมีใบหน้าที่อ่อนกว่าวัย จนสื่ออังกฤษนะคะ ยังต้องทำข่าวแล้วก็พาดหัวข่าวว่าแทบจะไม่เชื่อว่าเจียจิ้งเหวินเนี่ยอายุ 40 กว่าแล้วนะคะ ปีนี้เธออายุ 46 ค่ะ แต่ว่า รูปร่างหน้าตาเนี่ยก็ยังเหมือนกับสาว 30 ต้นๆเลยนะคะ เจียจิ้งเหวินเนี่ยบอกว่าเคล็ดลับของเธอเนี่ยคือตลอดเวลาที่เป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวเนี่ยเธอมีคุณแม่คอยดูแลอาหารการกินของเธอนะคะ แถมยังช่วยเธอเลี้ยงลูกสาวคนแรกมาตลอดนะคะทำให้เธอเนี่ย ไม่ค่อยเครียดสักเท่าไหร่ แล้วก็ทำให้เธอได้ดูแลตัวเองบ้างนะคะ เธอบอกว่าเธอเน้นดูแลตัวเองนะคะจากภายใน ทานอาหารให้ครบ 5 หมู่ ทำสุขภาพจิตให้ดีๆค่ะ คิดในแง่บวก ไม่ว่าจะเจอปัญหาหรือว่าเจอเรื่องร้ายแรงแค่ไหนนะคะ การคิดในแง่บวกนะคะทำให้เธอมีพลังนะคะ ที่จะต่อสู้กับปัญหานั้นๆค่ะ และที่สำคัญนะคะ คือการนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอนั่นเองนะคะ คุณแม่เลี้ยงเดี่ยวคนไหนได้ฟังคลิปนี้เนี่ย พอจะมีกำลังใจดีๆกันขึ้นบ้างไหมคะ การที่เราเจอความรักที่ไม่สมหวัง ก็ไม่ได้หมายความว่าเราจะเจอรักที่ดีๆไม่ได้นะคะ เพียงแต่ว่าเราอาจจะต้องใช้เวลานะคะ การที่ใช้เวลาในที่นี้เนี่ยแอนหมายถึงว่าเราไม่ต้องไปขวนขวายหรอก เราไม่ต้องแบบว่าเฮ้ย พอฉันเลิกกับคนนี้แล้ว ฉันจะต้องแบบมีเริ่มความสัมพันธ์ใหม่ทันทีนะคะ แอนแนะนำว่าให้เรา enjoy ช่วงเวลาที่เราอยู่คนเดียวไปอะค่ะ ก็คือแบบโฟกัสที่ลูกก่อน และทีเนี้ยถ้าหากว่าเรามีคนที่ใช่หรือว่าคนที่สวรรค์สร้างมาเพื่อเป็นคู่เราจริงๆนะคะ แอนเชื่อว่าสักวันหนึ่งนะคะ เราก็จะต้องเจอคนที่ใช่เช่นเดียวกันค่ะ วันนี้นะคะก็ขอลากันไปก่อนนะคะ ฝากกดไลค์ กด Subscribe นะคะ เป็นกำลังใจให้แอนด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ